สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูนำเสนอตำหมูยอใส่กุ้งค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เอาหมูยอของเรานะคะ เอามาลวกก่อนนะคะ ลวกให้สุกก่อนค่ะ เราก็จะเปิดไฟเร่งน้ำให้ร้อนๆ นะคะ เราก็เอาหมูยอใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ เราก็รอให้หมูยอของเรานะคะ พอสุกเข้าที่แล้วตามด้วยเราก็จะมาลวกกุ้งต่อค่ะ นะคะ เราจะใส่กุ้งเยอะมากค่ะวันนี้นะคะ แล้วก็ลวกๆ โคเล่โคเล่แบบนี้เลยจ้า รอให้น้ำเราร้อนก่อนนะคะ แล้วก็คนๆๆๆๆ กุ้งของเรานะคะ ให้กุ้งของเรานะคะสุกเด้อค่ะ ค่อยตำนะคะ วันนี้เราจะตำกุ้งสุกนะคะ ใส่หมูยอค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาไปสะเด็ดน้ำจ้า แล้วก็เตรียมเครื่องไว้ยำจ้า มีกระถินนะคะ มีหมูยอ มีกุ้งค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ ถั่วนะคะ พริกจินดา มะเขือเทศ มะนาวนะคะ แล้วก็หอมใบเลื่อยค่ะ ตามด้วยเราก็เตรียมครกใส่พริกจินดาของเราลงไป ใส่กระเทียม ใส่ผงนัว ใส่ลงไปแล้วก็ตำ ตำ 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 ตำนะคะ ตำให้พริกของเราละเอียดละเอียดเด้อค่ะ ตำ ตำ ตำไปเรื่อยๆ จ้า พอพริกเราละเอียดเข้าที่แล้ว ตามด้วยเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปจ้า พอใส่น้ำตาลลงไปแล้วเราก็ตำ ตำ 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 ตำอีกค่ะ ตำให้ละเอียดเข้ากันค่ะ พอตำละเอียดแล้วนะคะ ตามด้วยเราก็ใส่มะเขือเทศเลยจ้า ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ตามด้วยใส่มะนาวลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า พอใส่มะนาวลงไปแล้วก็ตามด้วยใส่น้ำปลาลงไปจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็ตำ ตำ ตำ โคเล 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 ให้เข้ากันแบบนี้เลยจ้า พี่น้อง เมนูนี้อร่อยมากๆ ค่ะ ตามด้วยใส่ถั่วของเราลงไปจ้า เพิ่มสีสันรสชาติกลมกล่อมค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ เราจะไม่ตำนะคะ เราจะโคเลโคเลเอานะคะ พอดีว่าเดี๋ยวหมูยอของเรานะคะ มันจะไม่สวยจ้ะ หรือว่ามันจะอันนี้นะคะ เราก็เอาหมูยอใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลเอาค่ะ ทีนี้พอเอาหมูยอใส่ลงไปโคเลโคเลแล้ว ตามด้วยเราใส่กุ้งลงไปเลยจ้า เมนูนี้รสชาติจัดจ้านอร่อยมากๆ ค่ะ โคเลโคเลให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ พี่น้องนะคะ พอโคเลโคเลเข้ากันแล้ว ตามด้วยเราก็จะใส่หอมใบเลื่อยของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า เพิ่มสีสันเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมนะคะ ถ้าตำหมูยอเราต้องใส่ใบหอมใบเลื่อยนะคะ รสชาติจะได้อร่อยอร่อยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็ใส่โรยด้วยเม็ดกระถินของเราจ้า ใส่ลงไปกะโคเลโคเลแบบนี้นะคะ โคลนโคลนโคลนให้เข้ากันค่ะ เมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยมากๆ อร่อยสุดๆ เลยจ้า หลังจากโคเลโคเลเข้ากันแล้วนะคะ ตามด้วยเตรียมจาน เทลงใส่จานเลยจ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ตำหมูยอใส่กุ้งสุกนะคะ อร่อยอร่อยเลยจ้านะคะ